สวัสดีครับจากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ ลูกค้า แจ้งสาแหรกขาด แจ้งสาแหรกขาดนะครับ แล้วก็ ถ่ายรูปมาให้ดูเนาะขาดข้างหนึ่ง โอ้ยค้อนหลุด น่าจะไม่รอดแล้วมั้ง ค้อนพวกนี้ถ้าใช้เป็นเหล็กครับมันก็เชื่อมเดี๋ยวขาดเดี๋ยวหักเดี๋ยวขาดเดี๋ยวหัก เป็นค้อนยางก็ดีไม่ไม่ปวดแขนไม่ปวดแรงนะไม่ ไม่เจ็บมือ แต่ก็อีกอ่ะ ค้อน ดีไปคนละอย่างเนาะ ก็ สรุปอ่าลูกค้าบอกอ่า ช่างก็แจ้งไปนะครับว่าแกนเพลาโบกี้มันสึก สึกเยอะทั้งสองข้างแหละ โดยเฉพาะข้างขวานี่ดูจะสึกเยอะกว่าข้างซ้ายนิดนึงนะครับ ก็เลย อ่าเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนหมายถึงว่า เปลี่ยนบูชเพลาโบกี้ไปเลยมันจะได้ดูอ่ามันจะได้ดีขึ้นนะครับแต่ แต่ว่าจริงๆมันมันดีไหมมันก็ดีกว่าเดิมแหละแน่นอนแต่ว่ามากไหมก็นิดหน่อยครับ เพราะว่าแกนเพลามันสึกแล้วแล้วคันนี้ช่างเคยเปลี่ยนให้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ บูชก็สึกแล้วเนาะแล้วก็จระบีไม่ได้อัดด้วย <laughs> ไม่มีจระบีเลย แห้งไปนิดนึงนะครับก็ต้องเพื่อนๆไม่ว่าท่านไหนนะครับแนะนำเนาะ งานอ่าช่วงล่างประเภทนี้นะครับก็ควรจะอัดจระบีให้เป็นประจำเนาะ ถ้าดูอยู่ก็ ไปอัดได้เลยครับ <laughs> เป็นเรื่องปกตินะว่า อืม นี่ครับสแลกขาดจนอ้าเลยนะ เล็กเส้นหนึ่งก็ขาดแล้วเหมือนกันนะครับขาดตามมาก็คือ ไอ้เส้นเนี้ยขาดก่อนนะครับเสร็จตัวนี้ก็มาขาดตามขาดด้านในนะครับเหลือหัวเดียวด้านด้านหน้าแต่ว่าเอายิงไม่ออก นะครับยิงไม่ออกแล้วเพราะว่าเที่ยวก่อนช่างทำให้เนาะ ทำมาจากไหนไม่รู้สแลกหลวมเยอะเลยนะครับหลวมหลวมค่อนข้างเยอะช่างก็ต้องขันอัดเข้าไปให้นะครับทั้งสองด้านเลยโดยเฉพาะฝั่งขวา ฝั่งขวาฝั่งฝั่งคู่ฮะ อัดเข้าไปสี่ห้าเกลียวเลยนะ คราวก่อนช่างจำได้สนิทเลยว่าเพราะว่า มันติดขัดเยอะคันไหนที่มันติดขัดเยอะอะไรแก้ไขเยอะเนี่ยช่างจะจำได้แม่น นะครับ จำได้แม่นแต่บางคันที่นานปีกว่าสองปีบางที นี่ที่เคยมาทำจำได้ไหมจำไม่ได้ <laughs> ช่างออกงานทุกวันเนาะมันบางที่บางวันสองคันบางสองที่มันก็เลยจำไม่ค่อยได้นะครับ จำไม่แม่นขนาดนั้น เพราะว่าเราไม่ได้เจอหน้ากันบ่อย <laughs> ไม่มีใครอยากให้ช่างไปหาบ่อยๆเนาะเพราะว่ากลัว ช่างมาทีก็ต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ ไม่ไม่ใช่ครับ มาก็คือลูกค้าอยากให้ทำเราก็ทำ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เปลี่ยนอ่าสาแหรกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนบูชฝั่งนู้นก็เปลี่ยนบูชไปด้วยทีเดียวเนาะ คันนี้ก็นั่นแหละอย่างที่ว่าแกนเพลาโบกี้สึกค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย ให้เพื่อนๆมันอาจจะระเบียงครับรถใช้นานยิ่งต้องอัด หรือใช้ไม่นานก็ควรจะอัดบ้างนะครับ เหมือนน้ำมันเครื่องเรายังต้องเปลี่ยนเนาะ มันมีกำหนดของมัน มันหมดสภาพก็คือหมดสภาพ แล้วก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันไปนะครับ โอเค ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ มีปัญหาโทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ